ของแท้มันก็เพียงสิล่ะลูก อืม
เอาของปลอมก็ไม่ได้
เอาของแท้จะได้สิมาสู้กันกะสิซื้อของปลอมมาให้กินเด้อบาดหน้านั่น
ของปลอมแท้
โอ้หลานหน่อยนี่มีการบ้านบ่ลูก อืม
ว่าเสียยี่สูงก็จะ
อืม มิลลี่มีการบ้านบ่คะ
แอน เสร็จแล้วแล้วค่ะ
โอเค
กับพี่คนแตกเลย
อืม
แต่ว่ายี่สู
โอ้ยโอ้ย
ตายไปแล้วนะ
โอ้ย
อยากกิน
อืมครับครับ
เผ็ดไปยี่สู
รอนานไหมหนูรอนานไหม
นานมาก แบบชั่วโมง
เออย่าไปซื้อเครื่องสำอาง
ตอนแรกป้าบอกว่าให้รับหนูไปด้วย
เป็นไง ป๊าป๊า
ขอบคุณค่ะ
คุณป๊าป๊าด้วยนะ เนี่ยแม่
ตารางตารางอหย่างลูก ไปปั๊มอหย่างมาลูก
มา
เออเห็นอีหลากินมันมีก็มีแห้งใจ อืมแซ่บหลายไข่ป่าไข่เบีย
เนี่ย มันบ่แม่
นั่งกินดีๆลูกนั่งกินดีๆ
หนึ่งสองสาม
อาม
น้ำลายนับมิลิน ลินลงแล้ว
ซื้อมาให้กินกับแกงเฮ้านะสู
มีเพชรปะ
เผ็ดจ้า เผ็ดกระแซบร้านป้อนให้กินได้เมิด สูมาลินมันคือลิงหน่อยเถอะสู
ไม่มีไม่มีวาซาบิ
มิลินมันคือลิงกูบ้าบ้าเถอะลูก
เจี๊ยบ
นะเกียกเกียกเกียก ใจสอบบนก่อนได้ขี้เร็ว
ขา ยายอาปาก
บออีหลากินเลย มันสมันบ่ดีแห้งแต่สูลอกเอาไข่ โอ้ยลอกเอาไข่มาแล้วเอาตะเข่าไม่ให้เขากินมันเนี่ย
เอาไม่รีบกินห้อง
โอ
แบ้บว่ามาพัก
ยนายหลานเนี่ย
มันว่ามาพัก อืมมันมันมันผัก มันคือสาหร่าย วากาเมะ
อืม
น้ำจิ้มก็เลยไม่ค่อยแซ่บ
เอ้ยเนี่ยลูก
อ่า
อืม น่ารักอ๋อ เผ็ด แกงย่าย
ขนาดจิ้มมึงนี่แล้วว่าหัว
อืมแบบไม่เสื่อนขอบคุณมากไม่สตำบุ้งให้อีพอกินรอบดึก
เพชรละเอียด เอาเลยสกินกับเป็นไดเลน พี่โรดมันบอกเพชรจะสู่ตัวซื่อ
อืม กินแล้วพากันไปอาบน้ำเลยเด้อ
วันนี้อย่าซื้อไข่หวานมานะหนูไม่ชอบ แมน
อันตัวไหนลูก
ไม่มีใครชอบเลย
อันตัวนี้ไม่ชอบเหรอคะ
ใช่
อืม
อะปอ
เนี่ยเอาจิ้มให้สักก้อนได้สสู หลังก็ใส่ซอสอีกนะลูก
อืม
มีลิ้นยัดยัดกระทืบลูก
มีมันเผ็ด
<laughs> อย่าแกล้งน้องลูกไอ้
ไม่ได้แกล้ง มันเป็น คำตัด